สวัสดีครับผมผมต่อนะครับ มาคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดู psp นะครับ ที่มีอาการจอเต้นแล้วก็ เกมอืด อาการจอเต้นเกมอืดเนี่ย มันจะเกิดขึ้นกับเครื่องที่แปลงมาแล้วครับ เครื่องเดิมๆจะไม่เป็น เพราะว่ามันไม่มีปุ่มที่เข้าไป ปรับแต่งระบบของ ซี พี ยู ที่เกิดอาการจอเต้นนะครับ จอเต้นแล้วก็เกมอืดเนี่ย ส่วนมากจะบังเอิญ บังเอิญมาโดนปุ่ม select แล้วมันจะขึ้นหน้าจาง เอ้ย หน้าต่างนี้ขึ้นมา หน้าต่างปรับแก้ ระบบ ซี พี ยู แล้วก็ฟังก์ชันใน psp อ่ะ ต่างๆ หลายอย่าง ที่เป็นปัจจัยหลักนะครับ สำคัญเลยคืออันแรก อันแรกอันที่สองเนี่ย ซี พี ยู คอก เอ็ก เอ็ม บี แล้วก็ ซี พี ยู คอก เกม ไอ้สองตัวเนี้ย ถ้าไปโดน ปุ่มขวาเนี่ย กดไปหนึ่งที มันจะกลายเป็น ยี่สิบ สิบ นี่ครับ ยี่สิบ สิบ เดี๋ยว กล้องไม่ค่อยชัด อ่า น่าจะเห็นแล้ว ยี่สิบ สิบ เนี่ยครับ มันทำให้เครื่องอืดไปเลย แล้วก็อันแรกด้วย อันเนี้ย ยี่สิบ สิบ จะทำให้จอเต้น เดี๋ยวจะปรับให้ดู อ่า นี่ครับ จอเต้นแล้วก็อืด บางคนไม่รู้ก็ คิดว่าเครื่องเสีย เครื่องมีปัญหา จอเสีย ก็เตรียมจะส่งซ่อมกันแล้วทีเนี้ย ถ้าคนขาย ที่ดีนะครับ ไม่อยากเอาตังค์ลูกค้าก็จะบอกว่ามันเป็นอาการแบบไหน แต่ถ้าไปเจอคนขายที่อยากฟัน ฟันเงินนะ ฟันราคา ก็เรียบร้อยครับ วิธีแก้ก็เหมือนเดิมครับ กด select เข้าไป นี่ บรรทัดแรกเลย เปลี่ยนจาก ยี่สิบ สิบ เนี่ย เห็นไหมครับ ยี่สิบ สิบ เครื่องมันอืดครับ มันจะหน่วงไว้หมดอะ ปุ่มเปิ่ม เนี่ย ยี่สิบ สิบ บรรทัดแรกอะ เดี๋ยว มันไม่ยอมขึ้นไป เว้ย อ่ะ มันก็กดยากหน่อยครับ เพราะว่ามันหน่วงไปหมด อ่ะกดมา ค่ากลางแล้วครับ อ่าหาย ค่ากลางคือนี่นะ เนี่ยที่มันเขียนภาษาอังกฤษเนี่ย D E D อะไรไม่รู้ครับ อ่านไม่ออกครับ ภาษาอังกฤษเนี่ย คือค่ากลางของมัน ปรับเป็นค่ากลางเนี่ย โอเคสุดละ ถ้าไปบูตเยอะ บูตเยอะสุดคือนี่ครับ สามสิบสาม เอ้ย สามร้อยสามสิบสาม หนึ่งหกหก เนี่ย คือบูต ซี พี ยู เต็มที่เลย มันก็ไม่ได้ทำให้เกมเร็วขึ้นสักเท่าไหร่นะครับ ปรับเป็นค่าเดิมดีกว่า ปกติเนี่ย โอเคสุดแล้วทั้งสองตัวเนี่ย ไม่กินแบตจนเกินไป ถ้าเป็นแบตเทียมอ่ะ แป๊บเดียวครับเกลี้ยง ครับ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับตัวปรับ ซี พี ยู นะ ถ้าจอเต้น จอเต้นแล้วกดแล้วหน่วง นะฮะสีนี่มันแจ่มๆก่อน สีเขียวแล้วกัน เขียวอะไร สีนี้ดีกว่า สีม่วง เนี่ยชัดๆหน่อย นะครับ ต่อไปก็ เป็น เรื่องหัวอ่านนะครับ หัวอ่านเนี่ย หัวอ่าน ที่มันไม่อ่านนะครับ บางเครื่อง ที่มันไม่อ่านส่วนมากจะเกิดจาก ซอฟต์แวร์เครื่องต่ำเกินไป ไออาการไม่อ่านเนี่ย ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นที่ซอฟต์แวร์ ทุกตัวนะครับ อาการไม่อ่านคือ สำหรับที่เป็นของซอฟต์แวร์นะ มันจะ อ่านเป็นบางเกม บางเกมจะไม่อ่าน อันนั้นจะเป็นที่ซอฟต์แวร์ คือซอฟต์แวร์เครื่องมันต่ำเกินไป มันจะไม่อ่านแผ่น เกมรุ่นใหม่ๆ คือเราต้องอัปเกรดซอฟต์แวร์ขึ้นไปก่อน ในแผ่น psp อ่ะ แผ่น psp แผ่น UMD มานะครับ ทุก น่าจะทุกเกมนะ มันจะมีตัวอัปเดตอยู่ คือเราต้องอัปเดต ไฟล์อัปเดตที่มันมากับแผ่นของ UMD อ่ะ อัปเดตไว้ก่อน มันถึงจะเล่นเกมได้ อันนั้นจะเกิดจากเครื่องที่มาจากญี่ปุ่นเลย เครื่องที่เขาหิ้วมา เครื่องเดิมๆเลยครับ ที่ไม่เคยอัปเดตอะไรเลย คือซอฟต์แวร์มันจะต่ำ แล้วทำให้เล่นเกมใหม่ๆไม่ได้ เราต้องอัปเดตมันขึ้นมาก่อน แล้วก็ อีกตัวหนึ่งคือตัวที่แปลงมาแล้ว แปลงมาแล้วเล่นไม่ได้ เล่นได้เป็นบางเกม อันนั้นก็เหมือนกันครับ ซอฟต์แวร์ที่แปลงมาเนี่ยยังต่ำอยู่ แล้วถ้าแปลงอัพขึ้นมาไม่ได้ เราต้อง downgrade มาลงไป เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดห้าศูนย์ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ลงไป ห้าจุดห้าศูนย์ แล้วก็ค่อยๆอัปเกรดมันขึ้นมา อัพซอฟต์แวร์ปกติก่อน แล้วค่อยอัพตัวแปลงลง แล้วก็ฝังตัวแปลงลงมาในเครื่องเลย ก็คือ หกจุดหกหนึ่ง Pro C อันเนี้ยที่ผมใช้อยู่ประจำ ส่วนไฟล์ของตัวแปลงนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าโหลดจากเว็บไหนมา ส่วนของผมเนี่ย พี่ผมส่งมาให้ พี่ผมส่งลิงก์ในเว็บมาให้ ก็เลยเก็บไว้ในคอมแล้ว โหลดเก็บไว้เรียบร้อยแล้วครับ ต้องไปหากันเอาเองนะ อันนี้มาบอกเรื่องจอเต้นกับอาการไม่อ่านแผ่นแค่นั้น คลิปนี้ก็ไม่ยาวครับ ประมาณนี้ เผื่อใครเจอจอเต้นมา แล้วก็ UMD ไม่ยอมอ่าน คือเราต้องอัปเกรดซอฟต์แวร์มันก่อน มันถึงจะอ่านแผ่นเกมนั้นได้ ในแผ่นเกมมันจะมีอยู่ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูดีกว่าแป๊บหนึ่ง อ่า นี่ครับ เห็นไหม ตามที่ผมบอก นี่ครับ แผ่นจาก UMD นะ นี่ UMD ทุกแผ่น ถ้าเราใส่เกมเข้าไปแล้วกดตรงนี้มันไม่ยอมเล่นนะครับ นี่ ให้เลื่อนลงมาอัปเดต อันนี้เป็นเวอร์ชัน หกจุดสองศูนย์ ถ้าเราต่ำกว่านี้ มันจะเล่นไม่ได้ แต่ถ้าเครื่องไหนที่แปลงมาแล้วนะครับ แต่เวอร์ชันมันต่ำเนี่ย แล้วถ้าเรามาอัพอันเนี้ย บางทีมันอัพไม่ได้ หรือไม่ก็อัพไม่ได้เลย อันนั้นต้องแปลงใหม่ คือถ้าเราเอา หกจุดหกหนึ่ง ปกติอัพเข้าไป อันนั้นจะเป็นเครื่องธรรมดาไปเลย ตัวแปลงจะไม่มี เราต้องเปลี่ยนเวอร์ชั่นแปลงด้วย ให้มันเป็น หกจุดหกหนึ่ง เหมือนกันนะมันถึงจะแปลงได้ นะครับ ถ้ามันไม่เล่นเกมนะ เราต้องอัปเดตเครื่องก่อน ในแผ่น UMD มันจะมีไฟล์อัปเดตอยู่ ก็ตามนี้ครับ ครับ เผื่อจะมีประโยชน์สำหรับน้องๆมือใหม่นะครับ มือใหม่ที่ไม่เคยจับ psp เลย ส่วนใครมือเก่าๆ ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ไปละ